หลังก็ยังไรก้น
เนาะ
เปิดฝากข้างนอกเนาะ
โดย
ได้สลับ
ฝนสิตกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
คุยกับคนทางไหนเนี่ยทุกมื้อ คนที่ทักมานะคนทางไหน
ทางไทยอยู่ในไทยนี่
อยู่ฝั่งไทยบ่
อืม
คือสลัดกับชาวใบนี่สลัดได้เปิดใจมาก่อนเนาะ
แม่น
เพราะว่าชาวใบนี่ก็เพิ่งเปิดเองบ่กี่มื้อนี้เนาะ
สองมื้อ
อืม
พอเพิ่นหากันมาแต่ไทยบ่หรือว่า
สองมื้อ โดยมาแต่ไทยได้2 เดือน
โอ้ยสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเนาะหรือว่าจะเป็นพี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศก็มาพบมาพ้อกับสาววาสนา Channel อยู่ห้านจินดาดเนาะมื้อนี้เนาะ มื้อนี้ก็ได้มาหาทางน้องเพิ่นสองคนเนาะสิกาทักทายสบายดีน้องกันเด้อพ่อแม่พี่น้องไอ้น้องกันมาอยู่แล้วตอนนี้เนาะ
โด
โอ้ยสบายดีเด้อสอง
ยสบายดีเด้
สบาย
สาว
อ
ดี
สบายด
สบายดี
ี
ป้าเตอร์มาแพ็คคู่ได้มื้อนี้เนาะ
แพ็คคู่เลยเนาะ
แม่น
โอ้ยโหเลย
โดย
ยังสลัดสลัดเนาะ
นั่นแหละ
ลิ้นเลยว่าไม่ทัน
เอออันนั้นสลัด อันนี้เจ้ามายังนี่ฮะ
มาน้ำหมูนี่แหละมา
โอ้ยกระเดียวเจ้าเป็นเจ้าของร้านหมูกระทะบ่แม่นบ่
โอ้ย ด้วยกันนะ
บ่แม่นบ่
บ่
ยันว่ายันมุนมอดงพอถิ่มไว้ เดี๋ยวเพิ่นเอาเปิด บ่แม่นเนาะ
แต่เจ้าสองคนนี้เป็นหมู่กันบ่
แม่น
โดย
หมู่ได้หมู่แบบสนิทกันบ่
กะ
สนิท
เรียนรุ่นเดียวกัน
เป็นรุ่นเดียวกัน
โอ้
คือเป็นสาวโสดทั้งสองเนาะ
โดย
เป็นจังไดทั้งสองนี่ก็เคยเปิดคลิปเปิดใจมาแล้วนี่ทุกมื้อนี่ก็มีคนโอบคนลมแบบว่าถูกอกถูกใจอยู่บ่
ตอนนี้ก็ยังเนาะ
ยังบ่ทางสลัดเพิ่นได้ซะ
ก็ยังคือเก่าหั่นแหละ
ก็ แต่ว่าคนคุยคนแชตนี่มีอยู่บ่
ก็มี
มีอยู่ต่างแต่ว่ายังบ่มีแบบถูกอกถูกใจเนาะ
โดย
ทาง เฮานี่บ่ถูกใจเพิ่นหรือว่าเพิ่นบ่ถูกใจเฮานี่
ป้าเลย
บ่ฮู้ได้แบบว่าเพิ่นอันนั้นหั้นนะแบบทักมาอิหยังแบบถาม
อย่าหาจับเลย ข่อยจับได้กินฮะ ข่อยปัดไว้ว่าโท
หันถามนี่แล้วก็เงียบไปแบบนี้
โอ
ก็คือสิแบบบ่ถูกใจอิหยังแบบนี้แล้วว่า
้คนนั้นนะ อืม
โดย
ทางสบายเพิ่นได้ซะ เป็นจั่งใดเปิดคลิปมาแล้วนี่
ก็มีอยู่เนาะคนแบบทักเข้ามาใน LINE ในหยังก็มีคุยอยู่มีเว้าอยู่
มีคุยอยู่บ่
ทางเฟซกับมีอยู่บ่
ทางเฟซก็มี
อืมแต่ละ
ส่วนหลายเป็นคนทางใด
เป็นคนทางฝั่งไทย
คนฝั่งไทยบ่
ของคุณ
โดย
คนลาวเฮานี่ไม่มีบ่
คนลาวบ่มีนะยังบ่เห็น
บอกคือกันทางนี้แหละ
ยังบ่เห็น
ส่วนหลายผู้ที่ทักมานี่อายุหลายปานใดรู้อยู่บ่
อายุก็ หลายอายุหลาย
บ่
โดย
อืมฮู้ว่าหลายสิเนาะ
ก็ฮู้บ่ว่าจะปีหลาย
โดย 40 50ประมาณนี้
มีแต่รุ่นนี้เนาะ
อืม
มีแต่รุ่นใหญ่
อายุอัน50
ที่ทักมาเนาะ
60นี่ลมนำได้แท้บ่หรือว่าแนวใด
ได้
ได้อีหลีแม่นบ่
โดย
เพราะว่ามีบางคนเนาะ
โดย
แอบมักแอบฮักอยู่ทุกมื้อนี่ก็แต่ว่าเพิ่นอายุหลายหั้นนะ
เพิ่น
โดย
ย้าน
ยังแอบเพิ่นยังบ่ออกมาเนาะ
เพิ่นก็ยังนั่นอยู่เนาะเพิ่นยังคาใจอยู่
อืมมัน
แบบย้านว่าเสนอมาแล้วย้านติอายุเพิ่นหั้นนะ
โอ
โดย้โดย
บ่แม่นจั่งใด
อันนี้ก็พาดังก็อยาไล่ก้น
เนาะ
เปิดปากข้างนอกเนาะ
โดยโดย
มาเด้อ
ไปได้สลัดก็
ฝนสิตกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
คุยกับคนทางไหนเนี่ยทุกมื้อ คนที่ทักมานะคนทางไหน
ฝั่งไทยอยู่ในไทยนี่
มีแต่ฝั่งไทยบ่
อืม
คือสลัดกับชาวใบนี่สลัดได้เปิดใจมาก่อนเนาะ
แม่น
เพราะว่าชาวใบนี่ก็เพิ่งเปิดเองบ่กี่มื้อนี้เนาะ
สองมื้อ
อืม
พอเพิ่นหากันมาแต่ไทยบ่หรือว่า
สองมื้อ โดยมาแต่ไทยได้2 เดือน ประมาณ2 เดือน
อืม
โดย ขึ้นก็ได้เปิดใจบัดนี้เนาะมาได้2 เดือนเลยเนาะ
โดย
ในบังเอิญเราก็ได้มาเห็นเพิ่นอยู่ในอันร้านหมูกระทะเนาะ
โดย
โดยโดย
<laughs> คิดว่าเพิ่นมาเป็นเจ้าของร้านก็บ่แม่นเนาะมากินบ่
มาเป็นลูกค้า
<laughs>
เป็นจั่งใดกินหมูกระทะมื้อนี้รสชาติเป็นจั่งใด
ก็
รีวิว
แซ่บอิ่ม
โอ้อิ่มเนาะ
อิ่มบ่
อิ่ม
แม่นแม่นแซ่บแล้วก็อิ่มแม่นความลาวเลยเนาะ
เคยมากินเรื่อยอยู่บ่หั่นนี่
บ่ได้บ่เคยพากันมากินเทื่อแรก
ครั้งแรก
ครั้งแรก
ครั้งแรกบ่ที่กินหมูกระทะสลัด
แม่น
อืม
อืมหลงทางอีกเพิ่นว่า
หลงทางมาอีก
มาบ่ถึกอีกเนาะ
อันนี้นะเอออันนี้นะเพิ่นเฮ็ดเนี่ยเออเคาะเนาะอันนี้เนาะเคาะหาลูกค้าเนาะ
เคาะบ่ เออมันก็ลองคุย
โอ้ย
มันก็ลงงัว
บักกะลองควายมันบ่มีในสวัสด เคาะเขาเอิ้นน่ะ
จั่งใดคือสองคนนี้เปิดใจนี่จนเข้า มีคู่จริงจังอะไรบ่จั่งสิว่าปิด
อันนี้ก็ยังให้คำตอบบ่ได้เนาะ
อืมอืมอืมอยู่คุยไปก่อนว่าซั่นๆเนาะ
ทันได้เลือก คุยไปก่อนแม่น
โดย
อีกอย่างก็เพิ่นก็หาก็เปิดใจเด้อบ่
โดยแม่น
อืม
กำลังถามไทยเป็นที่เป็นที่มาเนาะหรือว่าบ้านเมืองซองกันเนาะกำลังถามอันนี้โอ้
โอ้
แม่น
ผ้าดัง
อันน่ะเสียงฟ้าดังเนาะ
ก็ยามนี้ก็เยอะคุกลุกคุกคานแน่เนาะได้หนึ่ง
แม่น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 
เริ่มแล้วเนาะฟ้าฮ้องท้องแตกแล้วบัดนี้
แม่นมันนี่ก็ยามเดือนหกเดือนนั่นแล้วเฮาก็จะหยุดดำไห้ดำนาแล้วดำนายังไปหาถ่ายคลิป
แม่น สวัสดปิดอยู่บ่สัญญาณเนาะสวัสดเนาะ
แต่ว่าบ่ได้ปิดเนาะ
เออปิดในกว่าสวัสดเอ้ย เออปิดในเด้อเนาะ
เดี๋ยวสิเดือดร้อนกันกันเบิดเนาะ
มันเป็นเดือดร้อนเนาะสวัสดเนาะ
ดัง จากผ้าดังผ้าเพิ่มเนาะก็ต่อเลยเนาะ <laughs> ตอนนี้ก็ยังดังอยู่
ก็ปบเตอปบเตินเนาะอันนี้ก็มาต่อ
แม่นอยู่
โดยโดย
คลิปอากินี่ฮั่น
โดย เฮาก็ยังดื้อต่ออยู่เนาะ
มามึนเนาะ
อืม
ตอนนี้ก็ฝนก็เซาตกแล้วเนาะ
โดย
จะมาถามสาวโสดต่อบัดนี้
เพิ่นยังทันได้เช้าตัดผ้าห้อง
เป็นได้ไรอย่างหลังจากกินหมูกระทะ
อิ่ม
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 <laughs> ก็มีความสุขดีเนาะ
โดย
อยากกินหมูกระทะละเสาร์เนี่ยนะ
<laughs> อิ่มแล้วเศร้าอย่างนอนนะ
โดยเราท้องเต็ม
สิไปทางไหนต่ออีกบ่นี่
บ่สิเมื่อเลย
สิมื้อเลยบ่มีเวียกบ่ในเฮือน
กินแล้วละเมอบ่
ก็ เฮ็ดนึ่งข้าวนึ่งน้ำนี่แหละ เวียกงาน
โอ้
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเป็นบ่
โดย
เป็นเฮ็ดเป็นเบิด
เป็นบ่ทุกอย่างบ่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
โดย
ง่ายๆก็คือพร้อมแบบเป็นแม่ที่เฮือนเลยแม่นบ่
โดย
สลัดได้ซะ
คือกัน
สลัดแฮ่งสิเป็นหลายเนาะเพราะว่าเพิ่นก็เพิ่นมีลูกสองแล้วเพิ่น
แม่นอยู่ เพิ่นเคยมีครอบครัวเนาะ
อ่า
เราไปแล้วมีครอบครัวแล้วก็หนึ่งข่าวบ่เป็นนั่น
บ่เป็นก็เลี้ยงลูกบ่ใหญ่ได้เนาะ ลูกก็จนใหญ่ได้
โดย
มาซี่เด้อลูกอยู่กับไผบัดนี้
อันอยู่กับแม่ใหญ่แล้วก็เอื้อยข้างบ้านนั่นแหละเพราะว่าเพิ่นติดผู้นั้น เพิ่นไปลิ้นกับผู้นั้น
ที่อยู่ทางบ้าน
แม่น
เป็นญาติกันบ่หรือว่าแนวใด
แบบ เพิ่นตะกี้เพิ่นอยู่บ้านโคกอันนั้นแหละเพิ่นย้ายถิ่นฐานมาอยู่บ้านนี่แล้วก็สร้างหักสร้างแพงเป็นเอื้อยน้องเอื้อยน้องกันใกล้กัน
ก็คือมาอยู่กันแล้วฮักแพงกันเนาะ
แม่น
เป็นพี่เป็นน้องกัน
โอ้แล้วก็ดี
ผู้กกบ่ติดเพิ่นนะหรือว่าแบบผู้
ผู้หล่า
อืม
ผู้กกน่ะสบายแล้วมันใหญ่
เป็นได้ใดช่วงนั้นคือว่า ข่าวมาว่าลูกสบายเป็นได้ใดเซาคักแล้วบ่
แม่นเพิ่นเซาคักแน่แล้ว
ว่ามี FC เพิ่นบอกว่าลูกสาวแลดเพิ่นบ่สบายนะ ประมาณนี้ก็บ่ได้ไปหาดอกเพราะว่าทางนี้ก็คาเวียกคางานแหน่
อืม
เพิ่นบอกให้ไปเบิ่งไปเยี่ยมหั้นแหละเพิ่นว่า
อืม
แต่ก็เซาแล้วเนาะ
โดย
เรื่องใดบัดเจ้าอันชาวใบไผอยู่เฮือนมานี่
พ่อแม่น้องอยู่เรือน
ต้องได้มื้อนึงเข้าอีกวันเนี่ยนะ
แม่น
อย่าว่านึกอย่าว่าน้องหนึ่ง
บ่แต่ว่าบางทีเขาก็นึ่งแบบเมื่อแบบนี้หั้นนะ
อืม
แต่ว่าส่วน
ปวดพักบ่
บ่ได้ปลูก
เออ
หรือเป็นเลี้ยงไก่บ่อยู่เฮือน
มีเป็ด มีเป็ดมีไก่
หลายบ่
ก็บ่หลาย
เพิ่นว่าหลายสิพาทีมงานเพิ่นไป
ไปต้มต่อเนาะ
ได้ได้เนาะ
บ่มีแต่ขออภัยแล้วมื้อหน้า
ต้อนรับเสมอ
ป้าต้อนรับเสมอแท้นะ
นอนหับเสมอ
เช้าและตอนรับ
เอาไปกันสบายได้ เพราะว่าสบายแล้วมีเป็ด
สับอันเซาแรดก็เป็นผู้โผเนาะ
เพื่อ
ได้ได้
แบบว่ามี FC อะนะแบบทางต่างประเทศเพิ่นอยากไปเรียนไปเยี่ยมไปยามหั้นนะ
เลย
โดย
แต่คันไปสิขาสู่เพิ่นกินบ่คันไปเนาะ
มี ขาแต่ว่าไผสิขาได้ข้อยบ่ได้
ค่ะคือ
มันก็ข้างกันแหละข้างกัน
ได้ได้สิเป็นมือเซฟเองหักอดทนกินได้มันบ่แซ่บ
นาน นี่
กินแบบความลำบากบ่
แม่น
บ่ลำบากดอกฝีมือกระเซบเบิดเด้เนาะ
มื้ออื่นได้ไปทางไหนบ่มื้ออื่นทั้งสองน่ะ
มื้ออื่นก็บ่ได้ไปไสแต่ว่ามีเวียกมีงานอยู่ในเรือนหั้นนะ
เวียกหยังน่ะ
เลย
อืม
เพราะว่าน้องสาวเพิ่นสิมีแบบเขาเจ้ามาขอแบบนี้
น้องสาวบ่
มีข่าวดี
โดย
โอ้น้องสาวนี่คายออกก่อนเนาะ
คือข้ามหน้าข้ามตาเอื้อยเลยเนาะ
เออ
เอื้อยยังบ่ทันมีน้องอะมาก่อนเลยเนาะ
โดย
เอื้อยนี่บ่ได้เอื้อยนี่
ก็ ยังบอกบ่ได้
ยังบอกบ่ได้บ่
ยังบ่พอบ่
<laughs> ยังบ่พ้ออยู่
กำลังเปิดใจหาเนาะ
โดย
สลัดก็บ่ได้ติดต่อให้หมู่นี่บ่หมู่เปิดก่อนนี่
ฮะ โอ้แต่ผู้เปิดก่อนก็ยังบ่มีแล้ว
เนาะ เอายันว่าแบบรู้จัก
อืม
คนหลายคนนะยังติดแนะนำให้หั้นนะ
อืมคือสิแบบว่าบ่แม่นสเปคเพิ่นแล้วว่าก็แบบ คุยมาแล้วก็เงียบไปอหย่างแบบนี้นะบ่มีหั้นนะ
เพิ่น เคยตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับเพิ่นอยู่บ่เป็นหยังคือว่ามาคุยแล้วคือว่าเงียบไปเออ
คือหายไป
ก็ จักสิว่าแนวใดก็คิดไป
หรือว่าเพิ่นบ่ฮักเรา
ก็คือสิแม่นหั้นนะ
คือว่าล่มไปแล้วได้ยินเสียงหรือว่าจังใดแล้วแบบคือบอกเข้าในหูในหยังเพิ่นแบบนี้เนาะ
อืม
แม่นแม่น
ก็ผ่านไปเนาะ
ว่าเขาในหูอีก
เอาง่ายๆคือเปิดคลิปมานี่จั่งใดมีข้อแบบว่าที่เราบ่มักอยู่บ่แบบเกี่ยวกับดราม่าอิหยังนี่หั้นนะ
ก็มีหลายก็เลยจนว่า บ่อยากเปิดคลิปอิหยังมันแบบนี้หั้นนะเพราะว่าถูกด่าหลาย
อืม
มีหลายหลาย้คนบ่หรือว่าบุคคลเดียวที่เว้าให้
โอ
หลายคน
หลายคนบ่
แม่น
ส่วนหลายในข้อตัวใดที่เขาเจ้าดราม่ามา
โอ้
แบบว่าเปิดคลิปหาเงินบ่อิหยังมาตั๋วคนไทยบ่อิหยังแบบนี้หั้นนะ
อืม
ถ้าคือแบบเราอธิบายไปว่าเออแบบผู้ใหญ่คือเพิ่นว่าผู้เพิ่นซอย
โดย
ก็เวลาต้องแบบก็คุยกับเพิ่นอยู่เนาะแบบเพิ่นก็ถามทักทายว่าเออบ้านช่องหยังอยู่กันจักคนแบบนี้หั้นนะ
โดย
โดย
และ มี บางบางนะมีคนหนึ่งแบบโทรมาแล้วติดสายแล้วเพิ่นเว้าใส่ว่า ก็เลยตอบเพิ่นว่าเออยังแบบ คุยกับอ้ายเพิ่นก่อนเด้อว่าเพิ่นถามข่าวคราวว่าอยู่กันจักคนอิหยังแบบนี้หั้นนะแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ว่าเพิ่นช่วยเหลือเนาะเป็นผู้ใหญ่หั้นนะแบบเพิ่นก็บ่ได้ว่าเป็นชู้เป็นแฟนอิหยังเพิ่นก็บ่ได้ว่าแบบนี้และ
โดยโดย
ผู้โทรเข้ามาแล้วติดสายแล้วตีความว่า เห็นแก่เงินว่ะอันถ้าบ่มีเงินคือสิบ่ล่มนำอิหยังแบบนี้นะแต่พอ
โดย
อืม
เว้าออกไปแบบนี้เลยเจอกระแสดราม่าด่าว่า เป็นคนเห็นแก่เงินว่ะถ้าบ่มีเงินคือสิบ่คุยนำแบบนี้นะ
โดย
คือดราม่านี่คือกับตัวสาวแรดเนาะ
แม่น
เป็นจั่งใดคิดรู้สึกจั่งใดต่อบัดนี้
ก็รู้สึกเสียใจตัวเอง
เมื่อเจอคำนี้ เสียใจบ่
แม่น
ว่าแต่เฮานี่เป็นคือเพิ่นเว้าอยู่บ่แหละ
ก็บ่
บ่เป็นเฮาก็บ่ต้องคิดบ่ต้องเก็บใส่ใจเนาะ
แพ้เนาะ
โดย
โดย
ถ้าเฮาบ่เป็นหั้นนะเพราะว่าตัวเราเองนี่รู้ดีว่าเฮาเป็นคนแนวใดหั้นนะ
โดย
คนอื่นนี่อาจจะเห็นเฮาแต่ภายนอก ภายในเพิ่นบ่รู้นำดอก
โดย
ได้ก็สู้ๆเนาะ
โดย
โดย
เอาละเฮาเปิดคลิปมาเฮาก็อยากได้คู่ที่ดีเนาะ
โดย
การอบรมกับไผสักคนนี่ก็ถ้าหากว่าเพิ่นโทรมาก่อนเราก็ต้องคุยเนาะ
แม่น
เฮาเปิดคลิปนี่ก็หลายๆคนเนาะที่ได้ทักติดต่อเฮา หลายๆคนก็อยากคุยนำหั้นนะ
โดย
แสดงว่าเพิ่นนี่ก็ บ่ได้คบหากับเราบ่
บ่
เพิ่นคือว่าใช้แบบจั่งใด อำนาจแบบว่าบ่ให้คุยกับไผหั้นนะ
อืมแม่นเนาะ
ก็บ่รู้เดะ
แม่นอยู่
ถ้าว่าคบหาเป็นชู้เป็นแฟนยังว่ามีหึงมีหวงเนาะ
แม่น
ถ้าเป็นแฟนนี่จักสิส่ำใดเนาะว่าแล้วก็
ล้างรถบ่
เอาอยู่บ่คนแบบนี้เป็นแฟน
ที่มาคันหนึงเด้อ
เป็นหยังเนาะ
ล้าง
เพิ่นก็คือสิบ่เอาเราคือกัน
ล้างรถ
เนาะ
ก็บ่ว่า
เอาอยู่ไปก็บ่แม่นจังเว้าเนาะก็บ่มีความสุขดอกถ้าแบบนี้
แม่น
อ่ะแล้วต่อสาวใบเนาะเป็นจังไดเปิดคลิปมา มีดราม่าเกี่ยวกับตัวเองอยู่บ่
ก็บ่มีแหละ
กำลังเปิดเนาะ
บ่มีเนาะ ก็เปิดใหม่ๆ
โดย
แต่เราก็บ่อยากพ้อแบบนั้นเนาะให้มี
หวังว่าคือสิบ่มีเนาะ
แม่นให้มีแต่แนวดีๆเข้ามา
บางคนก็เอาจากคนอื่นเนาะแล้วก็มารวมบางคนก็ได้
อืมแม่นเหมารวมว่าซั่นซะเนาะ
โดย
มารวม บางคนเปิดใจมานี่ก็แม่นครับตามเขาออกก็แม่นอยู่ก็มีอยู่
โดย
แม่น
แต่เขาก็เลยเมารวมหั่นนะ
แม่นอยู่เนาะ
แม่นแม่น
ในทุกมื้อแต่
คนหนึ่งก็เน่ามาห้องเนาะ
โดย
บ่แม่นแต่ชาวโสดดอก YouTube ก็เน่าคือกัน
เหงาคือกัน <laughs>
โดยเนาะ
แห้ง
เหงาเหงาจนเหม็น
แห้งทำมือลายสิ
เฮาก็เจอคือกัน
แห้งค่ะ
แต่เฮาเพียงแต่ว่าเฮานี่จะเก็บคำนั้นมาใส่ใจบ่หรือว่าอ่ะปล่อยไปเลยเท่านั้นแหละ
โดย
อืม
ถ้าเฮาแบบเขาเอามาแล้วเฮาไปนำเขานี่เฮาให้เชียร์ตื่มนะตรงนี้
แม่นอยู่เนาะ
แม่น
เฮาก็ต้องเอาตามเขาเป็นนั่นแหละ
โดย
บ่ต้องเก็บมาใส่ใจเนาะคำคนเว้า
โดย
เพราะว่าลิ้นบ่มีกระดูกเนาะกับอยู่คนละทีปแน่
โดย โดย
อืม บางคนเขาก็คิดบ่ดีเนาะบางคนก็เว้าใส่ให้เฮา
อืม
บ่เสียความรู้สึกว่าซะ
โดย
แม่น บางคนเขาก็ได้แต่เว้ามันก็มีแต่คนที่หวังดีกับเฮาหั้นนะ
หวังดีละบ่หวังดีก็มีเนาะ
แม่นมีหลาย
เกินว่ายังก็คนเฮ็ดบ่เว้าคนเว้าบ่เฮ็ดเนาะ
แม่นอยู่
แม่นแม่น
คนที่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็บ่เว้าดอก
อือ นะ
สู้ๆเนาะแล้วก็ คิดท้ออยู่บ่ทั้งสองนี่ก็ได้เมื่อเจอแบบนี้นะ หรือว่าสิสู้แบบจนได้คู่ชีวิตพุ่น
ท้อ ก็สู้ไป
ก็สู้แหล้วเนาะ
โดย
มันก็บ่แม่นทุกคนแล้วว่าเนาะที่เว้าใส่
แม่นแม่นก็บ่ได้รวมทุกคนหรอกแบบผู้
อืม
มีบ่กำลังใจที่ให้เขามา
แม่น ก็มีอยู่
มีอยู่แม่นบ่
โดย
เอาใบเพิ่นได้ซะเพื่อ เปิดคลิปใหม่ๆนี่เนาะ
ก็บ่มีแหละบ่ได้มีความ คิดอิหยังเนาะ
คือความหมายเนาะชาวหนุ่มโสดเฮาที่เห็นสาวโสดเปิดคลิปนี้คือเพิ่นเว้าว่าแต่ละคนคือว่ายังบ่ทันสมหวังจากคนเนาะ
แม่นอยู่
เปิดคลิปมาเปิดปุ๊บแม่นสิว่าสิให้มาขอมาแต่งได้นี่ก็มันเป็นไปบ่ได้เนาะ
โดย
แม่น
คือผู้บ่าวผู้สาวคุมื้อเนี่ยกว่าจะลมเป็นชู้เป็นแฟนนี่ก็ใช้เวลาดนเด้
แม่นอยู่
ผู้บางคนกันเนาะ
ก็ศึกษาดูใจกันเนาะ
นั่นแหละ
ฮู้หน้าบ่ฮู้ใจเด้
แม่น
เพิ่นก็ต้องดูใจกันไปก่อนเนาะก่อนจะมาขอนะ
แม่น
เฮากันแล้วนี่มันสิเลิกลากันนี่มันต้องใช้ วิธีที่ทำมาข้างแน่ได้มันต้องมีผู้ใหญ่เนาะ
อืม
โดย
เป็นหยังก็ คือว่าเฮาเปิดใจอ่ะคือด้านปิดใจแท้ก็ เป็นการเบิ่งใจเนาะทั้งสองฝ่าย
โดย
โดย
ต่างคนต่างหากันรู้จักกันตอนใหญ่ สิฮู้นิสัยใจคอก็ต้องได้อบรมกันก่อนนั่นแหละ ส่วนมากก็มีทาง LINE บ่เพิ่นแชตมา
ทางเฟซก็มีทาง LINE ก็มี
ทางเฟซก็มีบ่ เกิดดราม่านี่ก็มีแต่หนุ่มไทยบ่ ที่
แม่น
หนุ่มลาวเฮาเด้ซะ
ก็บ่มีเพราะว่า อัน เพิ่นเว้าว่าส่วนหลายก็สิแบบว่าคุยกับแต่คนไทยเนาะอิหยังแบบนี้หั้นนะ
บ่
โดย
อืม
ว่าแต่ทั้งสองนี่เลือกคุยบ่หรือว่าแนวใด
ก็บ่
เนาะ
ทางใดก็ได้
ทางใดก็ได้เนาะเราจะได้ชี้แจงให้เพิ่นเลย
โดย
โดย
บ่แม่นเพิ่นสิไปตีความเอาเองหั้นนะ
แม่นอยู่เนาะ
มีแต่คือว่าแล้วว่าเลือกคุยบ่หรือว่าถ้าคุยแต่คนมีเงิน ให้ได้สิฮู้เนาะคนมีเงินหรือบ่มีหั้นนะ
เงินในกระเป๋าเนาะ
อืม
เออ
<laughs>
เฮาก็คุยไปไผดีกับเฮาก็ดีนำหั้นแหละ
โดย
แม่นคุยเข้าคอก็เว้ากันไปเนาะ
แม่นอยู่
แม่น
บางคนคุยบ่เข้าคอบ่เว้าใส่เฮาบ่เปกโดนก็บ่คักเนาะบางคนก็จุกจี้จุกจิก
แม่น
โดย
ว่าซั่นซะเห็นเฮาบ่ตอบก็ยังแชตนำๆอยู่หั่นเนาะ
เออ
บางเทื่อก็แชตเป็นกระดาษสิเนาะอ่านวินหัวเลยผู้สาวก็
บางทียากเนาะ
เจอแล้วบ่เนี่ย
เคยเจอบ่แบบเนี้ย
เจอบ่
เจอแต่
สบายได้เจอแล้วบ่
โดยก็มีอยู่
แบบว่ายาวเป็นหางว่าวหั้นนะ
โดย <laughs> การมีแต่ตอบเพิ่นไปแบบสั้นๆหั้น
อ่านเบิดบ่เจ้ากะ
ก็เลย
นะ
อ๋อ
อ่านเป็น
จ้า
ที่แบบ
ค่ะบาทเดียว
เพิ่น
ค่ะ ก็มีแต่
อ่าน
เพราะ
ตอบไปว่า
อัน
ว่าจื้อได้ตัวท้ายเนาะน้องละ
แม่น <laughs> กับหน้าเนาะ
ต้องทางหน้า
อืม
ทางกลางมาจื้อ
แต่สิจือจังได้มันยาวไป
ทั้งคนนี่สเป
เพิ่นถามก็ตอบ
ทางว่าวเนาะ
คตรงกันบ่
เนาะ
เป็นไรสเปคน้องอันน้องนั่นก่อนเนาะ
หนุ่มๆเนี่ย
เป็นสมมติว่าหนุ่มๆเขามาหาเจ้ามักสเปคแบบใด
สเปกนี่ก็บ่ระบุเนาะก็คือแบบเว้าแล้วก็เข้าใจกันแค่นี้ก็พอหั้นนะ
อ๋อ
โดย
บ่จำเป็นต้องแบบว่าคนแบบนี้แบบนี้หั้นนะ
โดยเด้อ
โดย
เว้าเข้าใจกันแล้วก็คุยกันได้
บางเทื่อเฮาเลือกไปแล้วเฮาก็จักเพิ่นสิเลือกเฮาหรือบ่เนาะ
โดย แม่นอยู่
แม่น
อืมแม่นอยู่เนาะ
เนาะคือว่าล่ะเฮามักเพิ่นเพิ่นบ่มักเฮาเนาะ
แม่นอยู่เนาะ
<laughs> โดย
ประมาณนี้หั้นนะ
โดยโดย
ทั้งสองเพิ่นก็บ่ได้เลือกว่าขอแต่ว่าร่มเข้าใจกันขึ้นมาเนาะ
โดย
หักแพงกันนั่นแหละ
อ่ะโอเคเนาะมีแต่สิให้เพิ่นกลับบ้านกลับสองเมื่อได้มื้อนี้ก็ดี
คำเลยเนาะ
มาเนาะ
บ่นั่งไปนั่งมาย่อยเพิ่นเอาต่อเด้นี่
เนาะ
ทำแล้วก็มาหาหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำเนาะมันนี่ก็
เออเพิ่นว่าสิเมื่อข้าวน้ำ
หรือว่าซาแลดบ่ได้เมื่อบ่เผาห่านบ่จำมื้อนี้
เมือ
เมื่อโอ้ ยันว่ามื้อนี้เป็นมื้อดีเนาะยันพ่อเพิ่นเปิดพิธีกรรมเด้
ยันว่าสิ หานเนาะ
ว่าเป็นมรดก
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้วเนาะ
โดย
บ่หยอกบ่หัวเนาะ
ก็มาขอบใจทั้งสองเนาะที่เชียร์
โดย
แม่น
สละเวลามาที่ให้ทีมงานโอลมในมื้อนี้
โดย
ขอให้พบเนื้อคู่ไวๆเนาะทั้ง
โดย
โดย
สองหั่นแหละพบแล้วก็เจอคนดีๆเด้อ
โดย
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 เข้ามาเนาะคนบ่ดีก็ปัดซ้ายปัดขวาไปแหละ
โดย
ตีหน้าตีหลังดิ
โดยสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวสำบายด
เออ
สบายีดี
โดยสบายดี
สบายด
ี
โดยหลังจากสีมากินหมูกระทะหรือว่าสิ้นลาดกันเนาะก็ได้มาเจอสองสาวมาโอ้ลมกันกับเพิ่นเนาะสาวแดดกับสาวไวเนาะเพิ่นมากินหมูกระทะหรือว่าสิ้นดาดก็เลยทักทายว่าเป็นแนวได้เนาะ แซ่บบอนะคะมีหนุ่มๆเขามาโอ้มาลมนะบ่เปิดใจมาดูนานเลยเนาะ คือว่ามีเรื่อยๆแต่ว่าหางยังบ่ได้มั่นใจเนาะกำลังถามผู้บ้านผู้เมืองพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ ทางน้อง ไฟก็ยังเพิ่งเปิดใจเมื่อวานนี้เองเนาะก็เลยยังบ่ทันได้ฮู้หรอกว่าไฟฮักจริงหรือบ่ฮักจริงเนาะ ต้องใช้เวลาในการโอ้การดมพ่อแม่พี่น้องเลย โดยถ้าหนุ่มๆท่านใดสนใจอยากทักทายเข้ามาหาทั้งน้องขึ้นทั้งสองก็ได้เลยเนาะ เพราะว่ามื้อนี้มาเป็นแบบแพ็คคู่มื้อนี้เนาะ ก็เลยมา ทักทายกันอยู่ห้านซินดาดนี่เลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะถ้าหนุ่มๆอยากมาโอ้มาร่วมอยากมาหาเลี้ยงซินดาดขึ้นกะมาได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ อยู่แถว ห้านนี่ก็มีเป็นกระท่อมน้อยเป็นนางเป็นจุ่มเป็นจุ่มเนาะ เลือกนั่งได้เลย บรรยากาศก็ดีๆเนาะ โดยขอบคุณขอบคุณเนาะ FC สาวาสนาหลายที่ติดตามรับชมช่อง YouTube สวัสดิ์ แต่ต้นจนจบเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณที่บอกคำโฆษณาพร้อมพ่อแม่พี่น้องเลยสวัสดิ์ก็สิขอตัวลำลากลับบ้านสะก่อนเนาะมื้อนี้ก็ค่ำมืดแล้วเนาะ ก็สิได้เมื่อบ้านเมื่อซองก่อนบัดตอนนี้เนาะสิได้กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อเนาะ